คนนี้เป็นคนมือสวยมากนะคะ สวยมากตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่คะ29 30 มือนี้สวยมาก นะคะเห็นไหมฮะ victory เกิดขึ้นตลอดเลย นะ victory เกิดตลอดแต่มันมีทั้งหงายและก็คว่ำหงายและก็คว่ำเห็นไหมฮะมาดูมือซ้ายมือซ้ายนี่หงายตลอดสวยมากเลย แต่ทำไมคนนี้ถึงข้ามฝั่งไม่พ้น มือนี้ถ้าไม่เอาหนี้นำหน้า นะคะถ้าไม่เอาหนี้แบงค์นำหน้าคนนี้เป็นเศรษฐีแน่นอน คือถ้าทำธุรกิจต้องทำในลักษณะค่อยๆเดินแบบเต่า นะคะหนึ่งไม่ร่วมหุ้นกับใครสองไม่ใจดีให้ใครติดหนี้ สามอย่าเอาหนี้แบงค์นำหน้าสมมุติทำธุรกิจ100 ล้าน50 ล้านเป็นหนี้แบงค์ได้แค่ 5-6 ล้านแต่ถ้าเราไม่มีทุนทำอย่าเอาหนี้แบงค์นำหน้า ถ้าเอาหนี้แบงค์นำหน้ามันจะกลายเป็นดอกเบี้ยหมดได้หาเงินได้เก่ง งานเยอะเห็นไหมฮะ connection งานเข้าเยอะ แต่เสร็จแล้วเห็นไหมฮะงานมีไม่ขาดแต่เสร็จแล้วบางทีก็โดนโกงมั่ง นะคะบางทีไม่พอก็เอาเงินแบงค์มามั่ง ฉะนั้นได้เท่าไหร่ยิ่งกู้เยอะมันก็ยิ่งส่งดอกเบี้ยเยอะ นะคะมันก็หาเงินให้แบงค์ใช้และจากวันนี้ถอยหลังไปประมาณ8 ปี จากเงินที่หมุน8 ปีเริ่มชะงักแล้วน้ำที่เคย พายเรืออยู่ในอ่างน้ำในอ่างมันเริ่มงวด งวดลงไปงวดลงไปเมื่อ8 ปีที่แล้วปัจจุบันก็ยังงวดลงอยู่อย่างเงี้ย นะแต่ดอกเบี้ยเนี่ยไม่ลดตอนนี้กำลังเครียดหนัก นะฮะ ฉะนั้น นะอย่าเอาหนี้แบงค์นำหน้าอย่ากู้จนเกินขนาดอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าถ้า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเดินแบบเต่ามือนี้จะประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็ต้องไม่ไว้ใจใครพอได้เงินปุ๊บต้องดึงออกไปซื้อที่ไว้บ้างนะธุรกิจก็ค่อยๆรันไปค่อยๆไปอย่ารีบอย่าก้าวกระโดดนะคะหลายคนและลูกค้า ที่เอาหนี้เอาแบงค์เอากู้แบงค์นำหน้าเนี่ยมันสะดุดไม่ได้เลยนะคะถ้าสะดุดคือจบ นะคะฉะนั้น ลายมือนี้นะคะ ต้องการวางแผน อย่างดีแล้วเดี๋ยวเขาก็อายุกลับไปอีกนะเขาก็สามารถที่จะอายุกลับไปสู่อายุประมาณ28 29อีกครั้งหนึ่งเขาก็ไปได้แต่คราวนี้ต้องเราวางแผนให้ดีค่ะ มือนี้สามารถฟื้นและเป็นเศรษฐีได้ถ้ามีการวางแผนที่ถูกต้องค่ะ